เตือนเกรียนคีย์บอร์ดระวังคอมเมนต์ฟาดหนุ่มกะลาจะโดนคดี ทนายเดชาเตือนเกรียนคีย์บอร์ดระวังคอมเมนต์ฟาดหนุ่มกะลาชี้ต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลด้วยงัดคดีแมทภีรนีย์เป็นตัวอย่างพร้อมคำพิพากษาศาลฎีกาจากกรณีหนุ่มกะลาออกมาแฉจูนเพ็ญชุลีภรรยาสาวโดยอ้างว่าถูกยักยอกเงิน หกสิบหก ล้านขณะที่จูนเพ็ญชุลีก็ออกมาตอบโต้ว่าชี้แจงแบบละเอียดว่าแต่ละเดือนมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนั้นทำให้เกิดดราม่าจนชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นโลกออนไลน์ต่อมาวันที่ แปด มิถุนายน หกสิบเจ็ด นายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์โพสต์ เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์ระบุว่าการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหนุ่มกะลาถึงแม้จะเป็นบุคคลสาธารณะแต่ต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลด้วยนะครับจากนั้นทนายเดชาโพสต์ข้อความระบุอีกว่าตัวอย่างการดำเนินคดีกับบุคคลที่แสดงความคิดเห็นในลักษณะหมิ่นประมาทนักแสดงซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะที่ผ่านมาการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด มีโทษจำคุก สอง ปีปรับไม่เกิน สองแสน บาท และต้องชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งด้วยพร้อมแนบลิงก์คลิปวิดีโอข่าวของแมทภีรนีย์ดาราสาวที่เคยมีข่าวเตรียมฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่เข้าไปด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายและรุนแรงโดยทนายเดชาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่าดำเนินคดีจริงๆครับได้รับมอบหมายมาแล้วครับการใช้เสรีภาพต้องมีขอบเขตครับก่อนที่ทนายเดชาจะโพสต์ข้อความระบุว่าตัวอย่างคำพิพากษาของศาลฎีกาที่พิพากษาเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลในครอบครัวเกียรติยศชื่อเสียงคำพิพากษาฎีกาที่ สี่สามศูนย์หนึ่ง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สิทธิส่วนบุคคลในครอบครัวเกียรติยศชื่อเสียงหรือความเป็นอยู่ส่วนตัวย่อมได้รับความคุ้มครองการที่จำเลยแสดงความคิดเห็นว่าโจทก์มีปัญหาครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันจนถูกย้ายที่ทำงานย่อมเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงที่ล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคลซึ่งข้อความดังกล่าววิญญูชนทั่วไปย่อมจะเข้าใจได้ว่าโจทก์ซึ่งเป็นพนักงานฝ่ายสินเชื่อเป็นคนไม่ดีทะเลาะกับสามีมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานจนต้องถูกย้ายและกระทำผิดร้ายแรงถึงขนาดจะถูกไล่ออกจากงานจึงเป็นข้อความที่น่าจะทำให้โจทก์เสียชื่อเสียงอันเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทหาใช่เป็นเรื่องผิดปกติธรรมดาที่สามีภรรยาทะเลาะกันหรือคำติชมของผู้บังคับบัญชาหรือเป็นการคาดคะเนแต่อย่างใดไม่การกระทำของจำเลยจึงมีความผิดฐานหมิ่นประมาท